กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ครับของ Destination of Speed นะครับ ช่วงนี้ Speed Guru ครับ น้องเมียนก็เตรียมคำถาม
มาแล้ว
ให้กับน้าเบสเหมือนเดิมนะวันนี้ที่เกริ่นไปเรื่องของลมใช่ไหม
ครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่า
เป็นวิชาการอีกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เนี่ยโหนะเบสเอาจริงๆตั้งแต่ทำรายการด้วยกันมาหนูเคยถามคำถามไร้สาระหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้
ไม่มีเป็นคำถามมีสาระมีประโยชน์
เป็นคำถามที่มีสาระและเป็นประโยชน์
แน่นอนค่ะ
ครับ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะนั่นคือเรื่องของลมยางรถเนี่ยแหละค่ะ
อืม
คือน้องมีนเคยได้ยินมาค่ะนะเบสว่า
ครับ
ครับ
มีลมที่เป็นลมแบบธรรมดา
อืม
แล้วก็มีลมที่เป็นแบบไนโตรเจนที่เติมเข้าไปในยางรถยนต์ของ
ครับ เออ
ยกตัวอย่างที่ลมธรรมดาเป็นยังไง
เรา เติมตามปั๊มปกติมั้งคะ
ลมธรรมดาก็แบบลมหายใจนี่ไง
อ่า <laughs> เนี่ยลม
เป่า
ลมหายใจเนี่ยเนี่ยลมธรรมดาอยู่
ธรรมดา
เป่าแล้วก็ลมไนโตรเจนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ในอากาศ อืม
เออ
บ้าง
ระเบิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แบบนั้นค่ะที่เติมในยางรถยนต์นี่แหละค่ะว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ไนโตรเจนบอม อ๋อโอเค
ครับ
นะเบสอันนี้อยากได้คำตอบจริงๆ
เอ้าเมื่อถามก็ต้องตอบ
เอ้
จัดไปสิ
ย ถามแล้วก็ต้องตอบนะคะเพราะฉะนั้น่เราไปฟังคำตอบกันใน
<laughs> ใช
Speed Guru ค่ะ
คำถามในวันนี้นะครับของน้องมีนที่ถามมา ก็ใกล้ตัวหน่อยนะครับกับการที่จะใช้รถใช้ถนน แต่ว่าอย่างยิ่งรถที่จะวิ่งไปได้นั้นต้องมียาง นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์แม้แต่รถจักรยานธรรมดาก็ตาม ยางนั้นต้องมีลม ลมยางธรรมดากับลมยางไนโตรเจนแตกต่างกันยังไง ถือว่าตรงเทรนด์เลยครับคำถามนี้ นะครับเพราะว่าปัจจุบันพูดกันมากนะครับกับส่วนของ ประสิทธิภาพของรถที่เติมลมยางด้วยไนโตรเจน ลมยางธรรมดาชื่อก็บอกอยู่แล้วครับธรรมดาก็คือลมที่อยู่ในอากาศนี่แหละครับลมยางธรรมดานั้นจะมี ส่วนของแก๊สนะครับที่ปะปนอยู่ในธรรมชาติเนี่ยถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีแก๊สทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแก๊สเฉื่อยหรือว่าแก๊สโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊สที่เรียกว่าออกซิเจน ออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวสำคัญครับเพราะว่าลมยางธรรมดา จะ มีออกซิเจนและออกซิเจนนั้นจะก่อให้เกิดน้ำดังนั้นการที่เติมลมยางธรรมดาก็อาจจะมีน้ำเจือปนเข้าไปและพอมีน้ำเจือปนเข้าไปมันก็จะทำให้รถที่วิ่งไปนั้นมีความร้อนน้ำที่อยู่ในยางนั้นก็จะเดือดอากาศที่อยู่ในลมยางที่อยู่ในยางนั้นมีความขยายตัวสูงเมื่อขยายตัวสูงโอกาสที่จะระเบิดก็มี ในขณะเดียวกันลมไนโตรเจน ไนโตรเจนคือแก๊สเฉื่อย แก๊สเฉื่อยตัวนี้ท่านผู้ชมอย่าไปนึกถึงไนโตรเจนที่เป็นระเบิดไนโตรเจนนะครับคนละเรื่องเลยนะครับแก๊สไนโตรเจนคือ ของเหลวที่เป็นแก๊สเป็นแก๊สเฉื่อยไอ้เจ้าระเบิดไนโตรเจนนั้นมันเป็นไนโตรมีเทนซึ่งเป็นตัวที่จะก่อให้เกิดวัตถุระเบิดได้ซึ่งผมเรียนไปแล้วว่ามันคนละเรื่องไนโตรเจนในลมยางไม่มีทางระเบิดครับ ไม่มีโอกาสที่จะระเบิดแน่นอนนะครับในขณะเดียวกันส่วนของไนโตรเจน ที่เอามาเติมลมยางนั้นเป็นการแยกแก๊สออกมานะครับแยกแก๊สจากอากาศทั่วๆไปแยกออกมาให้เป็นไนโตรเจนนะครับก็คือไนโตรเจน เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็คะเนซะว่ามันเป็นออกซิเจนไอ้เจ้าออกซิเจนที่อยู่ในมวล ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไนโตรเจน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดหรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้ มันจะทำให้เป็นตัวที่ผลักดันไม่ให้ออกซิเจนจากภายนอกซึมเข้ามาได้ รถที่ใช้สมรรถนะสูงๆอย่างรถแข่งฟอร์มูล่าวันเนี่ยเติมไนโตรเจนในลมยางมาโอ้โหนานเต็มทีครับเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับในขณะที่ล้อยางของเครื่องบินก็เติมแต่ลมไนโตรเจนนะครับไม่ใช่ลมธรรมดาเติมเพราะว่าเขาต้องการ ความคงที่ของอัตราลมยางที่อยู่ในยางเส้นนั้นๆ ถ้าจะว่ากันถึงข้อดีและข้อเสียของลมยางธรรมดากับลมยางไนโตรเจน มันมีนะครับลมยางธรรมดาเนี่ยข้อดีก็คือหาได้ง่ายทั่วไป ไปปั๊มไหนก็มีไปร้านยางที่ไหนก็มีนะครับแล้วก็สามารถที่จะบริการตัวเองได้กับการที่จะไปสู่ หัวจ่ายลมในแต่ละปั๊มซึ่งปัจจุบันนี้มีมากมายทั่วไปกับการที่เราในฐานะที่เป็นลูกค้าเข้าไปในปั๊มนั้นๆแล้วก็เติมตามอัตราที่กำหนด นะครับลมยางธรรมดา แต่ว่าข้อเสียของลมยางธรรมดาผมก็เรียนไปแต่เบื้องต้นนิดนึงว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้ค่า ของอัตราลมยางไม่คงที่นะครับเพราะว่าลมยางธรรมดานั้นจะประกอบด้วยมวลแก๊สมากมายใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้หนึ่งมีน้ำเมื่อมีน้ำเข้ามานะครับก็จะทำให้อุณหภูมิความร้อนในลมยางนั้นสูงขึ้นเพราะว่าน้ำนั้นเดือดหรือว่าของเหลวนั้นเดือดเมื่อเมื่อเดือดก็อัตรา ความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับแรงดันก็เพิ่มขึ้นก็จะเสี่ยงต่อการที่ใช้งานไปแล้วนะครับทำให้ยางระเบิด นะครับในขณะเดียวกันกับการซึมซับเข้ามาของออกซิเจนได้นะครับเข้ามาในเนื้อยางได้นะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพของเนื้อยางนั้นๆด้อยประสิทธิภาพเสื่อมสมรรถนะลง ในขณะเดียวกันลมยางไนโตรเจนข้อดี ข้อดีก็ลดสมรรถนะสูงนะครับรถแข่งใช้แต่ลมยางไนโตรเจน High Performance ใช้ยางไนโตรเจนค่าแรงดันของลมยางจะไม่ผิดเพี้ยน นะครับในขณะที่อยู่ในเรสของการแข่งขัน ถ้าเรามาใช้กับรถในปัจจุบัน นะครับกับข้อดีของลมยางไนโตรเจนก็คือ หนึ่ง ท่านผู้ชมไม่ต้องไปเช็คลมยางบ่อย นะครับในลมธรรมดาเนี่ยในหนึ่งเดือนเนี่ยค่าความผิดเพี้ยนของอัตราลมยางเนี่ยมีมากได้ถึงสามปอนด์ถึงห้าปอนด์ทีเดียวแต่ในขณะที่เติมลมยางไนโตรเจนนะครับ อัตราลมยางนั้นจะมีค่าผิดเพี้ยนน้อยมากสามเดือน เติมลมยางไนโตรเจนไปในระยะสามเดือนอัตราผิดเพี้ยนจะผิดเพี้ยนไปไม่ถึงหนึ่งปอนด์ต่อตารางนิ้วในยางแต่ละเส้นเมื่ออัตราลมยางไม่ผิดเพี้ยนไปการควบคุมสมรรถนะของยาง อายุการใช้งานของยางก็จะมีสมรรถนะและอายุการใช้งานของยางได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันความนุ่มนวลมีมากขึ้นกับการใช้อัตราลมยางที่เป็นไนโตรเจน อันนี้ต้องพูดถึงหลักการนิดหนึ่งโมเลกุลของไนโตรเจนเนี่ยเป็นโมเลกุลใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าโมเลกุลของออกซิเจนเมื่อเป็นโมเลกุลใหญ่จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นวุ้น นะครับในโมเลกุลของตัวลมยางไนโตรเจนเองเมื่อมีโมเลกุลลักษณะเป็นวุ้นมันก็จะยืดหยุ่นได้ นะครับอัตราลมยางไม่ผิดเพี้ยนแรงดันลมยางน้อยนะครับเมื่อมีความนุ่มนวลมากขึ้นวิ่งผ่านรอยต่อของพื้นถนนมันก็จะไม่ตึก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 เพราะว่าในส่วนของ ความนุ่มนวลของลมยางได้มีมากขึ้นและเมื่อเป็นไนโตรเจนการซึมแทรกเข้ามาของออกซิเจนน้อยอัตราของสมรรถนะของเนื้อยางก็จะเสื่อมสมรรถภาพเสื่อมประสิทธิภาพของยาง น้อยกว่า นะครับทั้งหมดตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีของไนโตรเจนข้อเสียล่ะ ข้อเสียคือลมยางไนโตรเจนที่จะไปหาเติมทั่วไปหายาก นะครับแล้วก็เวลาจะไปเปลี่ยนลมยางไนโตรเจนทีหนึ่งก็ต้องจ่ายตังค์ นะครับต้องเสียเงินทั่วๆไปในปัจจุบันนี้ถ้าเข้าไปที่ร้านยางให้เข้าบริการถอดยางของเราออกมาหรือไม่ถอดนะครับเอาลมยางออกแล้วเอาไนโตรเจนใส่เนี่ย ก็จะอยู่ที่สี่ล้อประมาณสักสองร้อยบาทแล้วที่เหลือก็จะดูแลให้หกเดือนหรือหนึ่งปีแล้วแต่ข้อตกลงคำถามที่ถามว่าจะต้องเช็คอัตราลมยาง บ่อยขนาดไหน ลมยางธรรมดาเนี่ย ผมเองจะใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ผมก็ไปเช็คทีหนึ่งละหรือไม่ก็มีเกวัดลมยางอยู่ที่บ้านนะครับเช้ามาก่อนที่จะออกจากบ้านก็เช็คอัตราลมยางสักสี่ล้อ นะครับกับส่วนของการที่จะดูแลอัตราลมยางแต่ถ้าเป็นลมยางไนโตรเจนที่เราเติมไปสามเดือน นะครับก็จะไปเช็คอัตราลมยางทีคือไม่ต้องที่จะใช้ความถี่ในการที่จะเช็คอัตราลมยางมากขึ้น ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของการที่จะดูแลในส่วนของอัตราลมยางที่เราเติมในข้อดีของลมยางไนโตรเจนครับถ้า ลมยางไนโตรเจนมันเกิดอัตราลมยางไม่ได้เราหาหัวเติมลมยางไนโตรเจนไม่ได้แล้วเราจะเติมลมยางธรรมดาได้หรือเปล่า นะครับยังไงยังไงก็ต้องเติมครับ ถ้าเผื่อว่าลมยางไนโตรเจนมันเกิด ลมอัตราลมยางอ่อนลงไปไม่อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะครับไปเจอหัวจ่ายที่ไหนไปเจอหัวเติมลมที่ไหนผ่านร้านไหนบังเอิญไม่มีแก๊สไนโตรเจนให้เติมก็ต้องเติมลมยางธรรมดาครับ แต่ให้คิดไว้เสมอว่าเมื่อเติมลมยางไนโตรเจนเข้าไปเต็มเข้าไปครั้งแรกแล้วแล้วไปเติมลมยางธรรมดาเข้าไป ลมยางไนโตรเจนก็จะหมดกันร้านยางที่ดีจะต้องเอาลมยางที่อยู่ในยางเดิมของเรา ออกให้หมด นะครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะเหลือออกซิเจนเอาไว้หรือลมยางธรรมดาเอาไว้ประมาณสัก สามไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาลมยางไนโตรเจนใส่เข้าไป คำถามที่ว่าการเติมลมยางในรถของเรานั้นจะเติมด้วยอัตราลมยางเท่าไหร่ นะครับหลายๆคนไม่ทราบนะครับแล้วก็ไปเดาบ้างไปถามพรรคพวกบ้าง นะครับผมอยากจะเรียนว่าคำตอบนั้นอยู่ที่ตัวรถของทุกๆท่านแล้ว นะครับว่ารถของท่านที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นไหนนะครับจะเติมอัตราลมยางหน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่ นะครับเปิดประตูด้านคนขับครับฝั่งที่เราอยู่ด้านคนขับนั่นแหละพอเปิดประตูออกมานะครับส่วนใหญ่แล้วรถบ้านเราจะเป็นพวงมาลัยขวาถูกไหมครับก็เปิดประตูหน้าด้านขวาด้านคนขับเปิดออกมาจะมีเสากลางอยู่ด้านซ้ายของเรา มองไปที่ขอบเสากลางนี่แหละครับจะมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ สติ๊กเกอร์ตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ที่บอกอัตราลมยางหน้าอัตราลมยางหลัง ให้เราทราบว่ารถของเราเองจะเติมอัตราลมยางเท่าไหร่ โดยปกติแล้วโดยเฉลี่ยนะครับมักจะบอกว่าหน้ายี่หน้ายี่ห้าหลังยี่แปด หรือว่าหน้ายี่แปดหลังสามสิบเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหน้าก็อาจจะเป็นหน้า สามสิบหลังยี่แปดอะไรทำนองนั้นนะครับท่านก็จะทราบว่าท่านจะเติมด้วยอัตราลมยางเท่าไหร่ แต่ถ้าเผื่อยกตัวอย่างอย่างของผมนะครับในสติ๊กเกอร์ตัวนี้กำหนดเอาไว้ว่าให้เติม หน้าสามสิบหลังยี่สิบแปดสมมุตินะครับผมก็จะเติม สามสิบ สี่ล้อ ข้างหลังอาจจะแข็งนิดนึงแต่ว่าไม่ให้ feeling เท่าไหร่บังเอิญผมเป็นคนชอบรถ ขับรถที่มีอัตราลมยางที่แข็งกว่าปกติ ในขณะเดียวกันถ้าจะวิ่งต่างจังหวัด อัตราลมยางธรรมดา เราเติมยี่สิบแปด ปอนด์ต่อตารางนิ้วสี่เส้นเวลาจะวิ่งต่างจังหวัดต้องบวก เพิ่มลมยางเข้าไปอีกสองปอนด์ถึงสี่ปอนด์ต่อตารางนิ้วดังนั้นจากข้อกำหนดที่ว่ายี่สิบแปดปอนด์ต่อตารางนิ้วที่ผมเติมทุกเส้นหรือสามสิบปอนด์ต่อตารางนิ้วที่ผมเติมทุกเส้น เวลาเดินทางต่างจังหวัดผมก็จะใช้อัตราลมยางเติมเข้าให้เป็นสามสิบสองปอนด์ต่อตารางนิ้วสี่เส้น นะครับอาจจะเป็นสามสิบสี่ปอนด์ต่อตารางนิ้วทั้งสี่เส้นเลยก็ได้ นะครับกับการที่จะใช้อัตราลมยางที่ถูกต้องอย่าลืมว่าถ้าลมยางอ่อนไปยางจะสึกนะครับ แก้มของยางเนี่ยพอเวลาลมยางอ่อน ด้านข้างของดอกยางจะสึกทั้งซ้ายและขวา เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่ารถคันนี้ถ้าบอกว่าแก้มยางที่สัมผัสกับพื้นนะครับหน้ายางนั่นแหละด้านซ้ายและด้านขวาสึกขอบซ้ายและขวาเลยนั่นหมายความว่ารถคันนี้เติมลมยางอ่อนไป ถ้าเผื่อว่าหน้ายางตรงกลางสึกมากเกินไปนั่นหมายความว่ารถคันนี้เติมลมยางแข็งไป ช่วงนี้ก็คงจะให้ความรู้กับท่านผู้ชมได้มากพอสมควรเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวนะครับกับการที่จะใช้รถใช้ถนนแล้วก็เช็คอัตราลมยางหวังว่าคงจะได้ประโยชน์บ้างนะครับแล้วคงจะทำให้น้องมีนได้รู้จักที่จะไปเช็คลมยางกับรถที่เธอใช้บ้างครับเดี๋ยวไปพบกันที่สตูดิโอครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปดูสำรวจรถตัวเองบ้างว่าลมยางเท่าไหร่
เอาสรุป
ดูที่ไหน
ยังไงบ้าง ก็ ที่วัด
<laughs> แย่แล้ว
แย่แหละพ่อพ่อตกลงว่าเท่าไหร่นะ
เอาคุณพ่อน้องมีนมาด้วยสวัสดีครับเออจริงๆแล้วรถแต่ละคันน้องเบนน้องมีนเขาก็จะมีเปิดประตูข้างๆนะ
ก็ก็ผมบอกไปแล้วฮะว่ามันอยู่ที่ตรงตรงสติ๊กเกอร์ที่ข้างประตู
เอ อไปดูซะไปดูซะ
แล้วก็อยู่ที่ feeling ในการขับว่าความรู้สึกเราต้องการขับยางอ่อนยางแข็งขนาดไหนก็ดูจาก
แข็งค่ะ
feeling ของยางได้
อืม ครับ
อืม
แต่ที่สำคัญก็คือถ้าอ่อนมากมันก็จะสึกในส่วนหนึ่งถ้าแข็งมากเกินไปยางก็จะสึกมาในอีกรูปแบบหนึ่ง
ชอบจังเลยอะค่ะ ที่เขาบอกว่าไปดู
ทำไมฮะ
feeling ยาง นั่งสบตากับยางคู่หน้านะคะ แล้วก็มองว่าเขารู้สึกยังไง
อ๋อ feeling
feeling ของยาง
โอ้เอ๊ะทำไมอยู่หน้าอยู่ตรงพวงมาลัยแล้วไปสบตากับยาง
<laughs> ลงไปนั่งสบตา
อุ้ยงงกันใหญ่แล้ว
อ่าก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่คนขับด้วยเนาะแล้วก็เหมาะส่มกับรถของเรา
ใช แต่มันก็มีมาตรฐานของการเติมลมยางที่เป็นข้อ
ค่ะ
ครับ
กำหนดเอาไว้
ค่ะ
นะครับก็เป็นข้อมูลดีๆในช่วงนี้ครับ Speed Guru ครับช่วงนี้เราพักกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมากับน้องมีนจะพาไปที่ไหนไปทำอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงของ Destination of Speed ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าการแข่งขันบุรีรัมย์ Super จี ที Race สองพันสิบหก ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้จะดวลความเร็วกันที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ นอกจากความมันในการแข่งขันแล้ว ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับแฟนความเร็ว ที่เปิดโอกาสให้ได้เข้าร่วมกิจกรรม Circuit Safari โดยการขึ้นไปนั่งบนรถบัส ที่ขับใน track พร้อมๆกับรถแข่ง จี ที ห้าร้อย และ จี ที สามร้อย กว่า สี่สิบสี่ คัน ที่จะลงขับด้วยความเร็วเหมือนจริงในช่วงแข่งขันอีกด้วย